ไอ้บ้าเอ้ยโอ้แล้ว raptor raptor เยอะมากไม่เป็นไรครับผมความคล่องแคล่วของเราและ speed ของเจ้า raptor แม้จะมีไม่มากพอครับผมแต่ผมสามารถที่จะดึงศักยภาพของมันออกมาได้โอ้โห raptor เป็นล้านเลยชิบหายโอเคตอนนี้ก็เอ้ยเอ้ย raptor ช่วยกูช่วยกูเฮ้ยกูตายได้เนี่ยเฮ้ย raptor ช่วยกูก่อนกูยังไม่ได้วางเตียงเลยโอเคครับคุณผู้ชมครับก็มาอยู่กับผมในเกม Ark Mobile ภาคเก่าใน อี พี ที่สองกันแล้วนะสำหรับ part นี้นะครับเราก็จะไปหาจุดสร้างบ้านกันนั่นเอง เล็งหัวมันแล้วก็ ตะครุบก่อนเลยนี่เป็นไงมันเป็น step ไอ้น้อง มานี่เบเบ มานี่เบเบเดี๋ยว ตะครุบมันก่อนอุ้ยอุ้ยชิบหาย อืมอืมกูต่อยช่วยกูต่อยช่วยแม้ว่ากูจะโดนกัด raptor มึงกัดมันบ้างไหมวะเนี่ย ไอ้เชี่ยมันไม่กัดเลยนะเนี่ยทำเล่นไป เออ มีแต่ damage ผมต่อยเมื่อกี้ แมลงเกิดบ่อยมากแมลงเกิดบ่อยมาก เฮ้ยเฮ้ยอืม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 ผมรู้แล้วผมไปสร้างที่ไหน ผมรู้แล้วคุณผู้ชมผมคิดออกเมื่อกี้เลย ผมจะไปสร้างใกล้ๆภูเขากลาง map นะ อยู่แถวบริเวณถ้ำเมกาโลซอรัสอะแต่ว่ายังไม่ถึงจุดนั้น โอ้โหเชี่ยถ้าอะโลซอรัสวิ่งไล่ตามเรานี่คือ น่าจะตายครับผม ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีชีวิต รอดยั่งยืนได้ โอ้โหแล้วทำไมมัน วิ่งมาดักหน้าทางที่ผมจะไปจังซีวะ แม่งลำบากกูอ้อมอีกโอ้ทางนั้นก็ raptor อีกวิ่งมาไหมวะเนี่ยเดี๋ยวก็วิ่งมาอีก ไปละกัน เฮ้ย สู้เขา raptor จริงๆผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเรียบดุย raptor level up เนี่ยผมควรจะเน้น up ในส่วนของ speed อย่างเดียวเลยดีไหมเอาให้แบบมันปั๊บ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  จับ raptor ส่วนมากเขาจับเพื่อไปต่อสู้นะครับแล้วก็เลี้ยงไว้นะแต่ผมจะเลี้ยงมันให้มันเป็นนักวิ่งนะ <laughs> ตัวแรกของเผ่าจับมาเพื่อใช้วิ่ง รู้งี้ไม่จับจีจาร์ดวะ ไอจีจาร์ดไม่ใช่ไอกาลิมัสกาลิมัสมันจับมันต้องเป็นลูกดอกยาสลบแมงกะพรุนนะครับมันค่อนข้างจะจับยากถ้าใช้เป็นลูกดอกธรรมดามีโอกาสที่ตัวมันเนี่ยจะตาย ก่อนสูง มากๆนะ ตรงนี้มีเล็บยาวแล้วก็อุ้ยแมลงเยอะจริงว่ะเฮ้ย แมลงพวกนี้มันจะไม่ตีเราก่อนนะครับถ้าเกิดไม่ใช่แมลงเปลือกส้มนะมันจะต้องแบบ อารมณ์คือมีซากศพอยู่ใกล้ๆตายก่อนผมอยากกวนส้นตีนมันว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูยังไม่ได้กวนมึงเลยเพื่อนอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วหืม นี่แค่คิดนะเนี่ยยังไม่ได้ลงมือจริงแม่งเปิดกูก่อนเลยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโอ้แล้ว raptor raptor เยอะมากไม่เป็นไรครับผมความคล่องแคล่วของเราและ speed ของเจ้า raptor แม้จะมีไม่มากพอครับผมแต่ผมสามารถที่จะดึงศักยภาพของมันออกมาได้โอ้โห raptor เป็นล้านเลยชิบหายตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของกลาง map นะเวลาที่เราจะไปไหนตัวไหนเนี่ยมันก็จะทำให้เรา เคลื่อนที่ได้สะดวกขึ้น และในความคิดผมเนี่ยในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวฟาร์มไม้ฟาร์มอะไรสร้างบ้านฐานได้นิดนึงก่อนแล้วกันเนาะค่อยๆเดินไปครับผมปวดขี้อีก ดีนะมันยังเรียกขี้เป็นไอหมอนี่เอ้ยพ่อเห็นอย่างนี้แต่ผมก็รู้เรื่องอยู่นะไม่ใช่ว่าจะไปขี้เลียราดตอน raptor มันไล่เนี่ยกูก็กลัวจนขี้หดเหมือนกันนั่นแหละต้องเคลียร์ก่อนไหมวะเคลียร์ก่อนเลยแล้วกันมานี่ อืม เคลียร์ raptor ก่อนเคลียร์ raptor ก่อนครับ อย่างอื่นค่อยว่ากันพอ raptor มันตะครุบได้ damage ไอ ค่าเกราะของเราเนี่ยมันไม่ได้สูงอย่างที่คิดครับผม แมลงป่องแมลงป่องเออกัดเลยกลัวอะไรล่ะกลัวอะไรล่ะเอ้ยกลัวอะไรล่ะ ส่วนมากบริเวณแถวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นในเซิร์ฟออนไลน์เนี่ยมันจะสร้างไม่ได้นะอันนี้พูดถึงคือมันอยู่ใกล้ถ้ำเมกาโลซอรัสไงแล้วมันอาจจะแบบขวางรัศมีใน ทางเดินเข้าของถ้ำได้อะซึ่งมันผิดกฎเซิร์ฟนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะสร้างแม่มเลยเออเฟี้ยวเฟี้ยวนี่แล้วผมดูแล้วบริเวณตรงนี้ค่อนข้างจะโล่งมากแต่ผมอาจจะต้องเคลียร์อะไรหลายอย่าง เยอะ นิดหนึ่งนะ โอเคก็มาเรียนรู้ engram เลยครับวิธีการสร้างบ้านแบบกากๆพอให้อยู่รอดนั่นเองนะสิ่งที่จะปกป้องเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  raptor อย่าเพิ่งหนีกูให้กูขึ้นตัวมึงก่อน ขึ้นเฮ้ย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 ย่านถึงตะคุบว่ามันยังดอก มาดิอีนั่น มาดิ โดนไหมวะ ไม่โดน มันตีกับใครอะตีกับคอมปี้อยู่ เอาชิบหายตัวอะไรตีผมวะ อืม อุ้ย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 คอปปี้คอปปี้คอปปี้ เดี๋ยวต้องรีบเคลียร์ไม่งั้นอี raptor ตัวนี้มันจะสวบแล้วการสวบของผมมันจะไม่สวบคอปปี้มันจะไปขวไอ้มันจะไม่สวบ raptor มันจะไปสวบคอปปี้แทน โอเคเคลียร์หรือยังเคลียร์แล้ว ต้องเคลียร์ซากศพด้วยเดี๋ยวอาเจนทวิตมันบินมาโอ้หลายอย่างจังวะ สิ่งที่จะปกป้องเราได้นะผมบ้านเนี่ยไม่ไม่ใช่ปัจจัยที่แท้จริงนะสิ่งที่ผมมองว่าเป็นประโยชน์ในช่วงแรกเลยก็คือ รั้วหนามครับ รั้วหนามนี่คือเลิศเลยแหละถ้าเกิดว่าเราสร้างมานะโอเคตอนนี้ก็เอ้ย raptor ช่วยกูช่วยกูเฮ้ยกูตายได้เนี่ยเฮ้ย raptor ช่วยกูก่อนกูยังไม่ได้วางเตียงเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสวยสวยสวยทำดีทำดีอุ้ยไอ้ raptor ตัวนี้มันปกป้องเราเยี่ยงชีพ โอเคสวยงามลูกแม่มเอ้ยเมื่อกี้ใจกูตกไปอยู่ตาตุ่มเลยไอ้เย็ดเป็ดเอ้ย เดี๋ยว วางเตียงก่อนเลยแล้วกันครับพี่น้อง ชิบหาย หวาดเสียว เฮ้ย บอกเลยว่าเดินโคตรไกลนะแล้วการที่เราจะกด เกิดเนี่ยแบบสุ่มที่มันเกิดตอนแรกเนี่ยกลาง map มันไม่มีนะเว้ยเรายังมี quest ที่น่าสนใจอยู่นะครับผมพวกล่าปิเรนย่าล่าเทเลเบิร์ด เอาของพวกนี้นะแต่ภารกิจฆ่าดิโลแล้วรับธนูบลูปีนี่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่วะเพื่ออะไรวะจริงๆมึงไม่ต้องให้กูฆ่าโดโด้ก็ได้นะเว้ยเพราะว่า กูมีเนื้ออันโอชาที่ดีกว่านั้นเยอะ raptor มันตามผมมาปะมันไม่ตามผมมาโอเคให้มันอยู่นั่นแหละเผื่อว่าเวลาผมตายแล้วเกิดใหม่เนี่ย raptor มันจะได้พาผมมาเอาของนะเป็นไง วางแผนคิดการไกลกูไม่กล้าให้ตัวเองรอดเลย อุ้ยตรงนั้นตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น โอเค ฆ่ามันก่อนเลย ฆ่ามันก่อนเลยละกัน เอาไงอย่า อย่าวิ่งไปหาทีเร็กนะไอ้เจ้าบ้าเอ้ยหลังจากนั้นเราต้องทำการ ฆ่าโดโด้ใช่ไหม โอเคฆ่าโดโด้เสร็จแล้ว วิ่งกลับไปที่แคมป์ วิ่งกลับไปที่แคมป์ทีเร็กหวังว่ามึงจะไม่ตามกูมานะ ถึงแม้ว่าในเล่นไปสักพักเนี่ยผมจะชอบว่าทีเร็กเนี่ยเป็นไอคีแอคของเกมนะครับผมแต่ว่า ในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะครับเราไม่ควรที่จะ ไปดูถูกมันเด็ดขาดนะโอเคเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันก่อนครับทุกคนครับ เราจะเริ่มที่จะวางรากฐานบ้านให้มันดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะสร้างรั้วหนามนั่นเองนะเออเพื่อให้เราเนี่ยปลอดภัยขึ้นขวานมันเป็นขวานหินอะถ้ามันเป็นขวานเหล็กอะมันจะเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้ดีกว่านี้เยอะมากอีชิปหายเอ้ยเจอตัวน่ารำคาญอีกแล้วอะ raptor ฆ่ามันดีแล้วตัวมันเลือดอย่างเยอะเลยผมโคตรไม่ชอบเลยว่ะเพราะมันฆ่ายากนะ เฮ้ย ต้องให้กดสั่งโจมตี แล้วตัวมันคือแบบ มันไม่ได้เก่งอะทุกคนมันมี ศักยภาพแค่เอาหัวดันแล้วนะเอ้ยมี raptor ทางไหนไม่รู้มาช่วยตีว่ะแต่ว่า ไม่จำเป็นว่ะมึงมึงอันตรายต่อตัวกูมากกว่า raptor ตัวเนี้ย อันตรายอันตรายอันตรายเฮ้ยไอ้น้องมึงตีมันดีมันจะตายห่าแล้วเนี่ยเออเยี่ยมเพื่อนเอ้ยตรงนั้นมีแมลงฝากด้วย raptor raptor คุง raptor คุงฝากด้วยเดี๋ยวสนับสนุนอยู่ไกลๆผลธนูจะไม่เข้าใกล้อุ้ย อืมมีหน่วยภาคพื้นดินอยู่ตัวหนึ่ง หน่วยรบบนอากาศอีกตัวหนึ่งจัดการมา raptor กินซากศพมันด้วยไอ้พวกนี้มันฟื้นคืนชีพได้นะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมก็ได้ทำการวาง foundation เล็กน้อยนะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยจะทำการ craft รั้วหนามแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าก่อนที่ผมจะ craft รั้วหนามนะผมมีแผนที่จะจับ สัตว์เพิ่มเว้ยนั่นก็คือเจ้าอินโกโนดอนนั่นเองนะไอตัวนี้บอกเลยว่ามันมีประโยชน์มากๆครับเพราะมันเนี่ย stamina ไม่ลดนะถ้าเกิดว่ามันวิ่งสี่ขาที่สำคัญมันจะทำให้ผมเนี่ยฟาร์มเบอร์รี่แล้วก็ฟาร์ม แทสได้ดีมากๆในช่วงต้นเกมครับผมอ่านมันอยู่เสียอินโกโนดอนเนี่ยโอ้โหเลเวลสามสิบเลยเหรอ ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ โอเคใช้ไฟเบอร์ครับได้แล้วเดี๋ยวไปหาจับมันกันไอตัวนี้จับจริงๆจับไม่นานเลยนะจับแค่แป๊บเดียวก็จับได้แล้วแต่ว่าลูกดอกยาสลบ ไม่มีเลยว่ะ อาหินออกมาก่อนผมว่ามันต้อง craft ทิ้งไว้แล้วว่ะไอยาสลบเนี่ยอือหือหินอีกห้า บ้าเอ้ยผมไม่อยากใช้อุปกรณ์หินกากๆแล้วอ่ะผมอยากใช้ที่เป็นเหล็กทั้งหมดเลยอ่ะ ในช่วงแรกดิมันช่างลำบากจริงๆเลยเมื่อไหร่จะเราจะก้าวเข้าสู่ช่วงยุคกลางเกมหรือ late game สักที นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าของเราเนี่ยจะฟาร์มได้ full ไวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมจะพยายามไม่ตัดห่างจาก คลิปก่อนๆเยอะเกินไปนะครับผมผมกลัวว่าคนดูแบบจะไม่อินไงว่าเราเล่นถึงประมาณไหนแล้วเรามาถึงอะไรเบอร์ไหนนะเดี๋ยวมันจะมันจะไม่แบบมันจะไม่สนุกไงเออเดี๋ยวอยู่เฉยๆมันมีนั่นปุ๊บปั๊บทั้งที่แบบตอนที่ผมเข้ามาแล้วผมไม่ได้สร้างไงเดี๋ยวคุณผู้ชมจะ งงนะมันมาได้ยังไงเราก็จะฟรีสไตล์ไปอย่างนี้แล้วกันไม่พยายามไม่ตัดออกเยอะไว้สองอันโอ้โหน้อยมากสองอันเองเหรอ แค่สองอันก็เกินพอแล้วครับ ที่เหลือเราใช้สากกระเบือของแม่บ้านชาวไทยเนี่ยจู่โจมเอา เย็ดเคมึงโคตรเอาอะไรมามั่นใจวะฮัลโหลอินโกโดดอนจ๋า อยู่ที่ใด มิใช่ว่าตัวเจ้าดับศูนย์ไปแล้วอย่างนั้นหรือ จับเล็บเง่าเลยสบอเหรอเดียวนะแรปเตอร์มึงเกิดใกล้พาราซอมากเมื่อกี้ทำไมมึงถึงไม่กัดกันหืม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 มากัดกันตอนกูมาเนี่ย อู้ตัวนี้แม่งเวลเยอะมากไม่งั้นผมจับตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เชี่ย โอ้โหเวลร้อยสามสิบห้าก็เยอะอยู่นะแต่ไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่จริงๆผมมีเทคนิคอยู่ โอเค ผมมีเทคนิคอยู่ครับ เล็งไปที่หัว เล็งไปที่หัวแล้วเห็นอะไรไหมเห็นอะไรในมือไหม สากกระเบือเอ๊ะ ไม่จำเป็นด้วยซ้ำ ไม่จำเป็นด้วยซ้ำเรียบร้อยหำ เอาไปกินซะ อาจใช้เวลานานสักครู่นะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ต้องขอคั่นเวลาหน่อยหนึ่งนะเพราะผมก็ไม่รู้จะทำอะไรอ๋อรู้แล้วเดี๋ยวลงถ้ำไปเอาไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวลงถ้ำไปเอาอ่าคริสตัลก่อนนะ ระหว่างนี้โอ้โห แม่เจ้าเอ้ยจับแบบไม่มียาคูณสิบ แม่งขึ้นช้าชิบเป่งเลยว่ะเฮ้ยทำไมแถวนี้มันคลึกคลื้นดีจังเลย ฮึบ ฮึบ อาจจะปัด raptor เออลงแบบ professional สัตว์จะได้เลื่อนรถไม่เยอะ มาเดี๋ยวลงไปขุดคริสตัลสักหน่อยแล้วกัน มีไหมวะต้องมีแหละถ้าไม่มีก็ค่อยขึ้นไปขุดบนเขาแต่ว่าในถ้ำปกติมันมีอยู่แล้วนะ แต่จำบ่ได้ว่าว่าในถ้ำนี้มันมีไหม เฮ้ยมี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  แมลงกุจี แล้วก็เอ็กเพรโนต อุ้ยกูกำลังจะบอกว่าอย่ามา ขอขุดคริสตัลมาขุดคริสตัลเฉยๆแล้วไปแล้วเอาไม่กี่อันเอง โอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปเลยจ้าไปเลยจ้า <laughs> เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้แหละ อย่าโลภครับอย่าโลภอย่าโลภ การพนันไม่เคยทำให้ใครรวย กูมาเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ย โอ้หนักมาก เชี่ยครับครับครับเลยได้ไหมอะขี้เกียจแบกละขาดไฟเบอร์อีกเจ็ดอันโอเค เท่านี้เราก็จะดูได้แล้วครับว่าศัตรูหน้าไหนเนี่ยมันมีฤทธิ์เดชสักเพียงใด เราจะได้ห้าวแบบมีระบบนะ <laughs> โอเคที่เหลือเดี๋ยวก็รอจับเจ้าอินโกโนดอนเสร็จแล้วกันน่าจะต้องฟาร์มของด้วยอือฮึระหว่างนี้ก็ไล่เก็บของไปเรื่อยไล่เก็บของไปเรื่อย หมอดิหมอดิหมอดิโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเกินไปเยอะเกินไปเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวผมต้องล่อให้มันไปตีหมูครับแล้วเราจะสวนกลับแบบ professional นะเราจะเปลี่ยนลูกดอกระหว่างที่มันเนี่ยไปตีหมูผมก็จะหันกลับไปแล้วยิงมัน วิธีการเอาตัวรอดมีร้อยแปดครับผม เป็นไง นี่ขนาดยังไม่ได้สวนกลับนะเนี่ยคือทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณครับทุกคนครับ ซึ่งน้ำหนักในตัวผมตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดแบบจริงๆจังนะคือกูแบกของได้หนักกว่า raptor อีกอะใช่สิก็กูต้องแบกมึงด้วยดิไอชิบหาย เพราะว่าเนื่องจากว่าค่าการอัพพวกของพวกอะไรพวกนี้ในช่วงแรกเนี่ยผมค่อนข้างจะอัพมาดีนะครับเหมาะสำหรับการเล่นในช่วงแรกมากโอเคอันนี้ก็วางแบบมั่วๆไปก่อนถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีประโยชน์มากในการวางแบบนี้แต่เชื่อเหอะมันสามารถ ดูแลชีวิตเราได้แบบ สักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี
Okay.
มาได้กล้องแล้วทีนี้ ได้เวลาส่องกระจูเพื่อนบ้านเอ้ยไม่ใช่ หลังจากการรอมาข้ามวันข้ามคืน ในที่สุดก็จะจับเสร็จสักทีนะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะลืมคิดเรื่องอาหารมันไปเลยโอเคขาดแค่ไม้ แม่มรอนานมากรู้งี้ผมน่าจะฟาร์มยาคูณสิบไว้ซะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาผมจะไปฟาร์มยาคูณสิบเอาไว้นะครับ เวลาจับตัวอะไรมันค่อยง่ายนะแล้วแบบมันไม่กินเวลาทำคลิปขนาดนี้โอเคได้มาแล้วเจ้าอินโกโนดอนนะครับผมเดี๋ยวเอาเจ้า raptor เนี่ยไปไว้บ้านก่อน เราจะเริ่มทำการฟาร์มเหล็กฟาร์มไม้อะไรแบบสะดวกขึ้นเยอะมากทีนี้ อือหือ แล้วอยู่กลางป่ากลางเขาเงี้ยทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าผมจะปลูกต้นไม้ยังไงมันมีเทคนิคที่เราจะปลูกต้นไม้แบบไม่ใช้น้ำอยู่ครับคือใช้น้ำแค่แบบ รอบสองรอบอะทีนี้เราก็จะแบบมีน้ำไปตลอดเลยผมจะใช้เทคนิคนั้นนั่นเองนะก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นด้วย อ่าเก็บไป เก็บไปเบอร์รี่ โอเค ดูครับ เดี๋ยวให้ให้มันวิ่งสี่ขา สังเกตนะครับ ระหว่างที่วิ่งสี่ขาเนี่ย stamina ของเจ้าอินโกโนดอนเนี่ยจะไม่ลดเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ดู นี่เป็นไงล่ะ <laughs> เจ๋วว่ะ โอเค raptor ลูกเฝ้าฐานอยู่นี่เด้อ มานี่ ฟังไอ วิธีการขึ้นอินโกโนดอนนะครับผม แนะนำให้กดอ่านข้างบนมุมซ้ายนะ ถ้าเกิดว่าเรากดแตะหน้าจอเงี้ย มันจะทำการเปลี่ยนผลไม้เบอร์รี่ในตัวเนี่ยให้กลายเป็นเมล็ด ซึ่งมันจะทำให้เสียของนะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการเมล็ด แต่ต้องการจะให้มันแดกข้าว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอเค เดี๋ยวเริ่มขุดหินแล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มเหล็กไว้ก่อนนะ หินค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับแถวนี้ ก้อนหินมีเท่าไหร่แล้ว ร้อยสามแปด เยอะมาก แล้วก็ยังขาดหนังสัตว์ไม้แล้วก็ไฟเบอร์ โอเค ไม้อีกประมาณนึง อ่า ขึ้นตัวมัน โอเค มันก็แบ่งน้ำหนักได้ได้ดีอยู่นี่หว่า ดูดิ โอเค ไม้พอแล้ว เหลือหนังสัตว์กับไฟเบอร์ครับผม หนังสัตว์เดี๋ยวเอาเจ้า raptor เนี่ย ไล่ตีพวกพาราซอแล้วก็ตีพวกดิโลอยู่แถวนี้ก็จะได้หนังสัตว์ดีมาก เคของได้ประมาณหนึ่งแล้ว ส่วน อุ๊ย อันนี้ยิงทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย ใช่ปะ ตายแล้ว ตายแล้ว เออเอ้ย raptor raptor มันกับผมใครฟาร์มหนังได้ดีกว่ากันวะ เฮ้ย เดี๋ยว raptor raptor ตัวให้ มึงลาดอย่างเดียวเลย มึงไม่ช่วยกูตีเลย raptor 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 โอเค แล้วที่เหลือก็เดี๋ยวฟาร์มไฟเบอร์เอา สำหรับวันนี้นี่ ได้ฐานที่มั่นแล้วก็ฟาร์มเหล็กก็ถือว่าสวยแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเข้าสู่ยุคเหล็กกัน ก็น่าจะได้เครื่องมือได้อะไรดีกว่านี้ หลังจากที่มีชุดเกราะเหล็กแล้วก็มีเครื่องมือเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปลงถ้ำ hunter กันครับผม ซึ่งก็น่าจะได้จับสัตว์นักล่าตัวใหม่ด้วย ดูก่อนว่าผมจะจับ dire wolf ไหม ถ้าได้ dire wolf เนี่ยคือลงได้แทบทุกถ้ำอ่ะ บอกเลย แต่ว่าการจับ dire wolf ก็เป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับ เพราะส่วนมากมันไม่ค่อยจะอยู่ตัวเดียวสักเท่าไหร่ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็คือได้มาแล้ว ที่เผาเหล็ก เออ ไป ส่วนเหล็กเนี่ยก็ไม่ต้องหายากครับผม อยู่ใกล้ภูเขาเหล็กนะ เป็นไง นี่แหละครับผม การเลือกทำเลที่ดีมันก็เป็นจังซีแหละนะ ยาคูณสิบเนี่ยเดี๋ยว ถ้าเกิดนั่นว่างๆเดี๋ยวจะลองไปฟาร์มไว้สักสองสามอันนะ ใช้เทคนิควางเตียงแล้วก็ฆ่าตัวตายสุ่มฆ่าตัวตายสุ่มก็ดีนะ แบบนั้นผมว่า ขุดไป ขุดไป เท่าไหร่เนี่ยร้อยสี่อันจะได้อยู่ประมาณห้าสิบกว่าอันห้าสิบสองอัน คือคิดประมาณว่าคร่าวๆนะครับเหล็กเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเผาเนี่ยสองอันได้ต่ออันนึงมันไม่ได้เผาอันนึงแล้วได้อันนึงเลยไงเออ
Okay.
อาเจนทวิตก็น่าจับนะจริงๆมีประโยชน์มากถ้าจับมันมา เชเดี๋ยวต้องไปขุดไม้เพิ่ม ใส่แทสไปก็ได้ เช โอเคครับคุณผู้ชมครับไว้มาติดตามกันใหม่ใน part ที่สามนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับแล้วมาเจอกันใหม่เด้อ ชิวๆไปครับซีรีส์นี้